โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่เกม Roblox กันใน map ที่มีชื่อว่า Anime Battle Arena ซึ่งที่ผมมา cast เกมนี้อีกครั้งก็คือเป็นเหมือนการอัปเดตครั้งใหญ่นะฮะค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะมีการอัปเดตตัวละครใหม่มาด้วย ตัวละครใหม่ทั้งหมดเนี่ยมีรู้สึกมี 4 ตัวนะฮะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าไปดูในเกมกันเลยผมไป มาท่านผู้ชมเรามาอยู่ในหน้าเลือกตัวละครแล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะรีวิวตัวไหนดีนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูก่อนนะว่าตัว 4 ตัวอัปเดตที่อัปเดตมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ ซึ่งตัวแรกมี Vegito นะฮะหรือ Vegito นี่แหละผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะ มาจากเรื่องดราก้อนบอลนะท่านผู้ชม ราคา 2,500 บาท โอเค ประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือตัวแรกนะอยู่หน้าแรก อันนี้คืออะไรเนี่ย ฟิวชั่นเวจิต้า and โกคูอ๋อ นี่เป็นร่างฟิวชั่นระหว่างเวจิต้ากับโกคูเหรอแสดงว่าอันนี้คือเป็นการรวมมิตรเลยใช่ไหมนี่เวจิต้ากับโกคูอันนี้คือรวมตัวกันจนกลายเป็นตัวนี้นะฮะ โอเค ไปตัวต่อไปฮะ เป็นตัวนี่ครับผม เป็นคิระนะฮะ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ที่ 2,500 บาทนะฮะสำหรับตัวนี้อยู่ในเรื่องโจโจ้ครับหน้า 2 นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งอยู่ด้านล่างเลย จากเรื่องเฟสนะฮะ มีราคาอยู่ที่ 2,201 บาทนะ ชื่อว่าอิสคานดาประมาณนี้นะฮะ และนี่อะไรเนี่ย เป็นพระราชาเหรอ ต้องใช้ การ์ดจอ RTX 3080 ในการเล่นตัวนี้นะฮะ ผมลองดูแล้วล่ะ ผมเห็นมีคนเล่นนะฮะ ตัวนี้คือเป็นตัวที่แบบผมว่าน่าจะโกงที่สุดในอัปเดตครั้งนี้นะฮะ คือแล้วมันโคตร lag ท่านผู้ชม คือการ์ดจอเนี่ยต้องระดับนี้เลยนะ คือตัวนี้มันเหมาะกับแบบโหมดธรรมดามากนะ คือมันโกงมากนะท่านผู้ชม โอเค ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ 2,201 บาท อีกตัวหนึ่งคือตัวสุดท้ายนะท่านผู้ชม อยู่ในอีกหน้าหนึ่งก็คือหน้า 3 นั่นเอง อยู่ในเรื่องของชูอารุหรือเปล่า โอเค นี่เป็นตัวนี้ฮะ ชื่อว่า Accelerator ประมาณนี้นะฮะ Academia City Esper ลักษณะเหมือนไอ้นั่นเลยวะ ชิการากิเลยอะใช่ไหม น่าจะคนละเรื่องมั้ง คือไม่น่าจะใช่เรื่อง My Hero Academia มั้งผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่ลักษณะมันเนี่ยเหมือน <laughs> ไอ้นั่นเลยอะชิการากิอะแต่มันก็ไม่ใช่นะท่านผู้ชมราคา 1,999 บาท ประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวละครใหม่ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยอยากได้ทั้ง 4 ตัวน่ะ ผมคิดคำนวณมาให้ละ คือต้องใช้เงินทั้งหมด 9,200 บาทนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เรารีวิวเป็นเวจิต้าแล้วกันนะฮะ เป็นตัวที่แบบ เท่อะคือผมเน้นเท่อะไม่เน้นกินแล้วกันนะฮะ โอเค จัดเลยครับผม ไป อันนี้คือรีวิวพร้อมคนดูเลยนะ คือซื้อพร้อมคนดูเลย 2,500 บาท โอเค โอเค มาท่านผู้ชมเรามาอยู่ในหน้าทดสอบแล้วนะฮะ ซึ่งโอ้ ลักษณะตัวละครค่อนข้างเท่ใช้ได้นะฮะ เป็นการผสมระหว่างโกคูกับเบจิต้าใช่ไหมนี่ลักษณะก็ประมาณนี้นะ ชุดก็คือชุดของไอโกคูเลย ทรงผมเนี่ยคล้ายๆเวจิต้านะฮะ ประมาณนี้ โอเค เรามาดู skill แรกครับผม มีชื่อว่า cross kick นะฮะ โอเค คือทำยังไงเอ่ย ปุ๊บ โอ้ เป็นการเหมือนจับเปล่าจับแล้วยกขึ้นเสร็จแล้วก็เตะนะฮะ สร้าง damage 2ครั้งนะฮะ ครั้งแรก 20 ครั้งที่ 2 30 นะ ดูทรงน่าจะเกราะแตกด้วยนะฮะ โอเค ต่อไปเป็น skill ที่ 2 ฮะ มีชื่อว่า Spirit Finger Shot นะฮะ โอเคมาทำอะไรทำอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นการเหมือนปาลูกบอลไปนะฮะ สร้าง damage 30 นะฮะ3ครั้ง สร้าง damage 3ครั้ง damage 10 นะฮะ รวมกันก็เป็น 30 โอเค ต่อไปเป็น skill ที่ 3 นะฮะ มีชื่อว่า Savage Strike นะฮะ โอ้ โคตรเท่ เป็นการเหมือนพุ่งล็อกเป้านะ เข้าไปต่อย skill นี้ดูทรงรุนแรงก็น่าจะเกราะแตกนะฮะท่านผู้ชม ประมาณนี้นะฮะ ส่วน skill สุดท้ายผมมีชื่อว่า Spirit Sword นั่นเอง โอเคทำอะไรเอ่ย โอ้ เฮ้ย เท่ดีนะ เหมือน Star Wars เลยอะ เหมือนเสกลำแสงมาจากมือนะฮะ แล้วก็ตัดไปข้างหน้าสำหรับ combo เนี่ย เดี๋ยวผมลอง combo ให้ดูก่อนละกันนะฮะ คือผมก็ไม่รู้นะ ผมลองดูหน้างานเอานะฮะ ซึ่งดูทรงเนี่ย รู้สึกจะต้อง ทำให้เกราะแตกก่อนไหมอะไม่รู้ฮะ เดี๋ยวผมลองก่อนนะ คือการเตะเตะงัดขึ้นประมาณนี้ป่ะ แล้วก็ใช้ skill นี้ เออ แล้วก็พุบ เออ ก็น่าจะได้อยู่นะท่านผู้ชม คือเหมือนเตะให้เขาเกราะแตกเสร็จแล้วเราก็งัดขึ้นใช้ skill 2แล้วก็ตามต่อด้วย skill 3นะฮะ ประมาณนี้ หรือใครจะทำอย่างนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วก็ นี่ปึ๊บประมาณนี้นะฮะ ซึ่ง combo เนี่ยผมก็ combo ไม่ค่อยเป็นหรอกนะ โอเค ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูร่าง ultimate กันเลยครับผม ร่าง ultimate ฮะ ดูกันใกล้ๆเลย โอ้โคตรเท่ เป็นร่างที่ผมคุ้นมาก ร่างบัว ไม่รู้ฮะ ผมก็ไม่ค่อยได้ดูดราก้อนบอลสักเท่าไหร่นะฮะ โอเค มาดู skill แรกฮะ เอ้ย ชื่อเหมือนเดิมนะฮะ Cross Kick ฮะ งัดขึ้น ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ หนึ่งสองสาม15 damage 30นะฮะ เท่าเดิมครับท่านผู้ชม แต่แค่จะเพิ่มลูกเล่นก็คือเหมือนเตะงัดขึ้นนะฮะ งัดเยอะขึ้น แต่ผมรู้สึกว่า ตอนไม่ Awakening จะดีกว่านะฮะ โอเค ต่อไปเป็น skill 2ฮะ Super Spirit Sword นะฮะ โอ้ เป็นการเหมือนใช้ดาบนะฮะ ใช้ดาบลำแสงเหมือนเดิมนะครับผม แต่รอบนี้คือฟัน 2 ครั้งนะ เป็นสีฟ้าด้วย damage 15 2 รอบก็คือ 30 นั่นเอง ต่อไปเป็น skill Spirit Finger Shot นะฮะ โอ้ เป็นการปาลูกบอลไปข้างหน้านะฮะ สร้าง damage 50 นั่นเอง ลูกละ 10 นั่นเอง โอเค ประมาณนี้นะสำหรับ skill สุดท้ายมีชื่อว่า Final Kamehameha ครับ เพิ่ง โคตรแรง ดูเลือด คือ damage ประมาณ 75 ถึงไหม น่าจะถึงอยู่นะ โอเค ประมาณนี้ จึบจึบจึบ งัด โอเค ต่อไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ น่าจะได้อยู่นะ combo ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งเท่มากท่านผู้ชม โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับ skill เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันในโหมด PVP กันเลยนะครับผม ไป ท่านผู้ชมเรากลับมาเกมที่2นะซึ่งเจอคนเดิมฮะไอ้กิวคนเดิมท่านผู้ชม คุ้นๆนะเราเนี่ยหน้าคุ้นๆนะ ชื่อคุ้นๆนะเราเนี่ย โอเคมาท่านผู้ชมเมื่อกี้อ้าวเฮ้ยเขาเล่นคีระว่ะซึ่งคีระเนี่ยตัวค่อนข้างโกงนะผมดูจาก skill มันอะ นี่เปิดมาเอาแล้วว่ะ โอเคปะ ถ้าเกิดคุณกันผมกด3ได้นะเดี๋ยวมันเอาโดนมาอีกอะ โดนอันนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะท่านผู้ชมไม่ว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโอเค ไม่ โอเคปาดสวยได้อยู่ โอเค เฮ้ยนี่ไงเหรียญเป็นระเบิดนะต้องตั้งใจเล่นอยู่นะเพราะตัวนี้มันสาย skill อะ โอเคโอ้ โอเคโดนอยู่ อ้าวเสร็จดิ เฮ้ยไม่เสร็จ แหลก ทีนี้ก็โยนมันสาย skill ไง เดี๋ยวจะใช้โดนไหม โอ้โหโคตรแรง โอเคตาย โอ้ my god ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยมาดิ โอเค เปิดเลย เฮ้ยไม่โดนได้ไงอะโหแล้ว skill ตัวนี้มันโกงมากท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยว โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวมันเอามาโดนมาอีกอะผมต้องเล่นดีๆนะต้อง save หน่อยเราต้องขึ้นพื้นที่สูงๆนะ ดูดิเขาเล่นอย่างเงี้ย โอเคโดนอยู่ โอเคตาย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 ตอนนี้ต้องจ้างกันเล่นเลยนะคือตัวมันโกงนะท่านผู้ชม เนี่ยเราก็ต้องเล่นดีๆฮะก็ปล่อยโดนมาอีกอันนั้นวางแถบปะ ไม่รู้ฮะ นี่ไงปล่อยดงไปโดนมาอีกละ โอเค โอเค ปุ๊บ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  โอ้ยเดี๋ยว ไม่โอ้โห โอเคโยนเหรียญดิ ตัวมันเกรียนท่านผู้ชม มา ตัวมันเกรียน โอเค โอเคปุ๊บปุ๊บโอ้โหดูดิเล่นแทบไม่ได้ เนี่ยโดนอีกอะ โอเคขึ้นที่สูงครับ เอ้ายังจะโดนอีก นะวางแถบ อ๋อนี่ไงเห็น ฮะ มาคอมโบจริงละ โอเคตายเถอะโห ตายยากโหอันติ เอาแล้วไงกู โอเค โหแม่ง skill โอ้ใจเย็น ไม่ใจเย็นใจเย็นตอนนี้ผมตั้งใจเล่นอยู่ โอ้โหโดน คือเราต้องเล่นนะ คือมันเป็น skill ฆ่าโดยเฉพาะเลยนะท่านผู้ชมเนี่ย ใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวเป็น skill teleport วะเอ้าแล้วทำไมพลังผมไม่ลดอ่ะ คือมันเป็นเหมือน skill warp ตัวละครนี่แบบ โอเคปาดได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เนี่ยแล้วมันเกรียนมากเลย skill เนี่ย โอเคงัดขึ้น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมว่าเดี๋ยวผมต้องเปิด ulti ละ โอเค อ๋อ skill ตอน ulti เฉยๆนะ โอเคอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะผมรู้สึกว่าเราไม่ตายนะท่านผู้ชม ดูแล้ว skill ดูดิ อะไรก็ไม่รู้ แต่เราไม่ตายใช่ไหมเนี่ยเราไม่ตายท่านผู้ชมแล้วเลือดเรากลับมาด้วยไม่รู้ skill มัน bug หรือเปล่านะ ฮันแน่ ฮันแน่เดี๋ยวเขาปล่อยบอลดูทรงอ่ะเรียบร้อย skill หมดมึงเสร็จกู เสร็จกูเสร็จกู วางแถบวางแถบ มันวางแถบไอเด็กคนนี้มันร้าย อ่ะ เนี่ยมันชอบล่อนะท่านผู้ชมเราไม่ควรเดินไปหานะ มันวางแถบนี่เดี๋ยวมันก็ปล่อยโดนฮะนี่ไง โอ้ สูตรพวกมึงอะกูรู้หมดแล้ว ต้องโอเค โอเคปาด โอเคปึ๊บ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  งัดขึ้นฮะโอเคเดี๋ยวเรา ulti เลยไหม ดูสิ เฮ้ยตอนนี้เราเพิ่งฆ่ามาได้ตัวเดียวนี้ว่ะ นี่ไงมันวางแถบอ๋อแล้วมันสามารถกดได้ด้วยแฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ผมตั้งใจเล่นหน่อยนะเอ้า เดี๋ยว โหอีกแล้ว อ๋อกันได้กันได้กันได้ โอเคปาดเฮ้ยไม่ตาย จริงจัง โอ้โหเออตายคู่สวยยิงดียิงดียิงดีอันนี้เหลือชีวิตสุดท้ายละ โอเคปาด เอาโดน วิ่งครับวิ่งหนี วิ่งหนีเลยเพราะไอ้นี่มันเฉยๆแล้วเราพอเราเริ่มจับจุดศัตรูได้เนี่ยเราก็จะเล่นง่ายนะนี่อันนี้เขาวางแถบอีกแล้วฮะแถบสังเกตยากนะท่านผู้ชม คือเขาเห็นเขาวางจุดไหนเราไม่ควรเดินไปจุดนั้นนะ โอเคปาด สปริต โอเค ulti เลย ulti เลย ulti เลย มา หายมึงเก่งมากใช่ไหม มึงเก่งมากใช่ไหมคาเมคาเม ฮ่าไม่โดน โอเคมาดิ จึกจึก จึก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 โอเคแตก ง่ายๆนี่ไงชอบเล่นไงไอ้พวกชอบเล่นเหลี่ยม ชนะยังเอ้ายังไม่ชนะ โอ้ my god โอเคมาอยู่ โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่โดน โอเคตายอยู่ใช่ไหมโอเคตายเหอะตายเหอะตายเหอะเอออุ้ยนิดเดียว โอเคโอเคเรารีบถอยนะเราจะชนะละ ตอนนี้ตึงมากนะท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ชิบละ ตายจบครับผมตอนนี้ก็ตึงอยู่นะพอตึงพอสมควรฮะผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากนะท่านผู้ชม เฮ้ยเหนื่อยเลยฮะคือตอนนี้ตั้งใจเล่นมากบวกกับพูดไปด้วยเนี่ยมันจะเสียสมาธิมากๆเลยนะโอเคท่านผู้ชมงั้นเอาเป็นว่าผมสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะถ้าเกิดใครชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่นะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วผมบ๊ายบายฮะ เจอคนตึงๆหน่อยมันก็แบบรู้สึกตื่นเต้นนะโอเคไปครับผมบายฮะ